สวัสดีเบบี้บอยด้วยนะครับ โอ้โห อัปเดตตู้กาชาเข้ามา และกูก็ยังไม่มี <laughs> และกูก็ยังเอ้ย เซเล่ ต่อไปก็เป็นอาสึกะชินนะครับ อาสึกะชิน ส้นตีน มั่วซั่วไป โยโฮโฮย ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ มันเบเรียวเลย เบเรียวหลอกอาร์โทเชียน อาสึกะเป็นตัวที่มีที่มาแค่ครั้งเดียวนะครับ มาเป็นตู้กาชาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่เหลือก็ไม่มาแล้ว ต้องขึ้นระดับ เอส เอส สอง เอส ขึ้นไป บ้าเอ้ย เอา กูทำอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย อ๋อ ไม่มีแอนิเมชันนะครับ ไม่มีแอนิเมชันอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรนะ เออ แอนิเมชัน มินิอ่ะ เออ มินิบอยอ่ะ ผ่านพวกนี้เราก็ดูไม่ได้นะครับ เราไม่ได้นะ เราไม่ได้เราก็เลยไม่เห็นเลย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆ ตัวที่เหมาะ อาสึกะชิน เอโซ เอโซ มันแนะนำแต่เทริเลยว่ะ ให้ใช้แต่ ให้ใช้แต่เทริเฟน นี่คือหอกของอาสึกะชิน นี่คือปานของอาสึกะชิน ชินอาสึกะ ดูคร่าวๆไม่ต้องดูเยอะ ขี้เกียจดู โอ้เยอะว่ะ อาสึกะชินมีท่าเยอะ วันนี้ร้อนแปลกๆเว้ย วันนี้ร้อนที่สุดในสามโลกเลย ต้องเป็นอากาศหนาวนะครับ ก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าได้ มีสองชุดนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นนี้ขึ้นนี้ นี่คือชุดแรก Baby Friend ชุดที่สอง อาสึกะชิน โอเค ปูดัต ตัวละคร ตัวละครที่มา มาเฉพาะครั้งเดียวเท่านั้น เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นตัวจาก เป็นตัวจากอะไรนะ อีวาเกเลียนนะครับ ไอ้หนังอีวาเกเลียนอ่ะ มันคงไม่มาสองครั้งนะครับ ถ้ามาสองครั้งนี่สุดยอดเลย Honkai คงจะลงทุนหนักๆเลยล่ะ ซื้อเกมเข้ามาเรื่อยๆ ไอ้จังกูไม่ใช่ไอ้จังดิ เฮียหน้ามึงอะไรเนี่ย เดี๋ยวตบแต่
あんたバカ？あんた払い箱ってことよ。
まあ、どっちが優秀かを考えれば当然の結論ね。
เฮ้ยเวอร์ชันใหม่ก็อัปเดตแล้ว <laughs> ห้องนั่งเล่นไอจัง
慣れ合いの友達はいらない。
ไฮเปอร์เลียนหรือเปล่าวะ
ところでさ、ところでさ、この服赤いのはいいんだけど、
เป็นไงชุดนี้เท่ไหม
すぎない？
อีกี้ไหน
他人と合わせて楽しいふりをするのも疲れるし、他人の幸せを見るのが嫌だったし。
ร้อนจะตายแล้ว สี่สองห้าแปดกูฟังมึงไม่ออกจริงๆ
この
อาสึกะนี่ก็ยั่วนะเว้ย อาสึกะค่อนข้างยั่วเลยนะครับยั่ว ยั่วผู้ชาย เหี้ย ตัวละคร เฮ้ยมันจะมีอาสึกะแล้ววะ เฮ้ยมันจะมีเหรอเฮ้ยมี มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่คอตูม มีคอตูมก็มีว่ะ วัดเอาเรื่องว่ะ
この
โอเค อาสึกะชิน ไรดาร์ซิสเต็ม แอสปายไซอาร์แอนด์พลาย เกี่ยวอะไรกับไซอาร์วะ <laughs> ตีกับไอหุ่นยนต์กระป๋องหุ่นแตก ต้องเล่นระดับ S นะครับ S แน่นอน ถ้าเป็นระดับ A มอนเตอร์มันตายเร็วแน่นอน เราต้องใช้อะไรวะ เราต้องใช้เทลิ
道が
เทลินี่แล้วก็ แล้วก็เทลิอะไรวะ
全員
โอเค ใส่ไว้นะใส่ไว้อยู่โอเค ระดับ S มันง่ายเกินไปนะครับ ลองละ ระดับ A ก็ง่ายเกินไป ระดับ S ยากเกินไประดับ A มันง่ายเกินไปนะครับ ลองมาหลายวิธีแล้วแม่งกูจะปวดหัวละ เล่นแบบที่เอาได้แล้วกัน เล่นแบบที่ทำได้ก็พอ
無駄よ。私一人で殲滅できるもん。
สวย ถ้าจับเหมือนกับเบียงก้า เอ้ย โอ้ยเฮีย เอ้ย สวย เอ้ยไม่ดิ เอาท่าใหญ่มาหน่อยดิ สวย
私の番ね。
ต่อไปก็คือคือ คิว ที อี
聞いているのセシリア。
เอาใหม่ดิเพื่อนเอาใหม่ดิ อ๋อ คิว ที อี ไม่ได้เหรอวะ คิว ที อี เฮ้ย มันไล่หมาละ เอ้าเทลีก็ไม่ได้เหมือนกัน มึงจะแนะนำมาหาพ่อมึงเหรอวะ ว้าย แนะนำมาทำไมวะใช้ไม่ได้ คิว ที อี ไม่ได้อะ
雑魚のくせに生意気ね。
ประมาณนี้ เดี๋ยวมันตาย โอ้ยเนี่ยเอามันตายเลยเว้ย โอ้ อยู่เฉยๆดิ เริ่มรำคาญแล้ว เฮียนี่ โอ้ใครออกแบบไอ้หุ่นปัญญาอ่อนนี้วะ โอ้ย
バカじゃないの？
เฮีย โอ้ กูตายก่อนหรือตายก่อนตอนนี้ มันจะแนะนำมาทำไมวะมันใช้ไม่ได้ <coughs> ในเกมนี้แนะนำทีมห่วยแตกมาก มันต้องใช้ คิว ที อี ได้ดิกูเลือกมา ถ้ามึงแนะนำมา มันใช้วิธีไหนวะ โอเคกูเอาเฟียนกลับเข้ามา ตัวที่น่าจะ คิว ที อี ได้เนี่ยมันจะเป็นตัว น่าจะเป็นตัวโปรเนียมเดิมมั้ง โอเค ไม่ได้กูไม่ทำเท่านั้นแหละ ไม่ได้ก็ไม่ทำมันนะครับ คิว ที อี พูดพูดได้ง่ายๆก็ช่างแม่งเลยนะครับ มะนาวเหา อะไรของมันวะไอหุ่นนี่ เอ้ย เอาดิครับ เอาดิครับ นี่ นี่ไง เฮ้ยหลบเร็ว โอ้ยหลบสวย กดแช่เลย เอ้ย อะไรเฮ้ย โอเค เรา คิว ที อี มาด้วย ตัวนี้ใช้ได้ไหมเซียนอะ น่าจะเป็นตัวที่ใช้ได้สุดแล้วนะ โอ้ไม่ โอ้ย What โอเค โอเค กูยอม กูยอม ว่าไม่แต่โปเนียวใช้ไม่ได้ โอ้ยอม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 แพ้ เออ เอาให้มันตายเอามันตาย เฮ้ย พลังจะหมดแล้ว
雑魚のくせに生意気ね。
โอ้โหตีไม่เข้าเลย โอ้มันโกรธไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าตีไม่เข้ามันโกรธ เอาเฟียนมาช่วยดีกว่า ต้องใช้เฟียนแล้ว มันโกรธไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าใช้ไม่ได้ ตะกะพังหมา เออ พองตายยังไงไอ้สับ โอ้ยเซียนก็หมดละ เซียนก็หมดประโยชน์แล้วเซียนอะ เอ้ยเร็วๆพลังจะหมดแล้ว
雑魚のくせに生意気ね。
เออ ทำไมรอบนี้มันโหดจังวะ มึงเข้าโหมดข้างเจ้าเหรอวะ หายากตายเย็นนักนะมึง เออ โอ้โห โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เหมือนไม่อยากให้กู เหมือนไม่อยากให้กูชนะมึงเหรอ
雑魚のくせに生意気ね。
ไม่อยากให้กูชนะใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เล่นใหญ่เล่นโตเหลือเกิน เออ โอ้โห โอ้ย ก็ลอยถูกจังหวะด้วยนะ ลอยถูกจังหวะด้วย ไอ้เหี้ยนี่ เออ เออ ตายสักทีสิวะ
雑魚のくせに生意気ね。
เอ้ย ปิดเฉยๆแม่งเลย โหเหี้ย
人類を守るくらい私一人で十分よ。
<laughs> กูยอมกูยอมไพมอนมึงก็มากอดอกด้วยนะเฮียเอ้ยเตะเอาอยู่สัตว์ มึงมาแอคเหมือนกันหมดเลย <laughs> หัวร้อนมารอบนี้ ดีครับก็จบสำหรับเท่านี้นะ สำหรับซิน Asuka
ところでさ、
ซินอา
この服赤いのはいいんだけどサイズきつすぎない？このエッチバカ変態
เอา
信じらんない。
เป็นอะไรอ่ะ <laughs> ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ